สวัสดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อยู่กับแอด adisornfamily ครับผม รายงานตัวครับผม ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับ อาบน้ำแต่งตัวรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนะครับ ภารกิจต่อไปคือ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวนะครับ เพราะว่ายังไม่มีกับข้าวนะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะครับ ไปร้านที่เปิดอยู่หน้าสนามกีฬานะครับเนาะจะมีร้านกับข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกับข้าวกันครับ ว่าจะได้อะไรกินตอนเช้านี้นะครับ มากินกับข้าวเหนียวเรานะครับไปนะครับ เดินทางครับผมก่อนอื่นต้องไปเปิดรั้วก่อน ก็เช้าวันนี้ก็แม่นะครับมาดูแลสวนนะครับกำลังทำถางหญ้าอยู่นะครับ เปิดรั้วนะครับอ้าวไข่นุ้ยไข่นุ้ยไปละ เห็น เปิดปุ๊บมาปั๊บนะฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันครับเช้าของเราไปซื้อกับข้าวครับ วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยครับ อากาศร้อนแต่เช้าเลย วันนี้น่าจะร้อนมากนะครับ ไปซื้อกับข้าว วันนี้ภารกิจนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปเอาผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มที่เราไปซักไว้เมื่อวันไหนอะ เมื่อวันอาทิตย์เนาะ เมื่อวันอาทิตย์ วันนี้เราจะไปเอาผ้าห่มสองที่นะครับ สองจุด จุดหนึ่งอยู่ในตัวเมืองสกลนครนะ อีกจุดหนึ่งไปเอาอยู่นู่นนะครับ บ้านธาตุนาเวงนะครับ แถวแถวหน้าราชภัฏสกลนครนะ อยู่ในซอยเข้าไปอีกนะครับ เป็นแหล่งรวมของเหล่านักศึกษาที่มาเรียนนะครับ มีรถมาพอดี เป็นจุดที่มันบังสายตานะ มีรั้วบัง มาหาเบิ่งกับข้าวกันเด้อครับ มีหยังกิน
จุมาค้อนคอยคอยมาน้ำหลัง
ของหวานด้วย ชอบกินอันนี้นะครับ นี่ เอาอะไรเพิ่ม อันนี้จะกินได้นานนะ แจ่วปลาดุก จักบาทปะ
30-40 บาทครับ
เห็นไหม40 บาทได้กินหลายอย่างนะครับ เขากินข้าวจานหนึ่งในคาบเดียว อันนี้เรากินได้สองคาบสามคาบนะครั่บ
อันนี้กิน ใช
นี่ก็มีปลาดุกด้วยแต่ว่าเบื่อแล้วกินบ่อยมาก เมื่อใหม่จะกินนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลับเข้าบ้านครับวันนี้ได้เมนูอาหารแล้ว ก็ เป็นร้านค้านะครับ ก่อนถึงบ้านนะครับ ก่อนถึงบ้าน ซึ่งก็นี่ครับ เมนูอาหารนะฮะ ก็กินง่ายอยู่ง่ายก็มีข้าวเหนียวก็พอแล้วนะฮะ ก็ก่อนถึงส้มตีนยายปันนะฮะก็จะมีร้านค้านี่นะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านกันครับ ทันไฟเขียวพอดีเลย เดี๋ยวแวะซื้อน้ำแข็งนะครับ ขึ้นรถ เปิดร้านหรือเปล่า ขาดน้ำเย็นไม่ได้ น้ำแข็งต้องมีนะครับ แวะมาซื้อ ร้านลุงคำล่า เดี๋ยวลงไปซื้อน้ำแข็งแป๊บนึงนะ อันนี้ก็ซื้อน้ำแข็งเสร็จแล้วนะครับ ใส่กระติกเรียบร้อย กลับไปกินข้าวกันนะฮะ ภารกิจ จ๊ะเอ๋ <laughs> ไปกวนตั้งแต่เช้า น้ำต้นไม้ช่วยอยู่หลังบ้าน หิวข้าว ไม่หรอกได้กินทุกกินจากไม่ใช่อดิศรนะ เฮ้ย กินข้าวกับพ่อไป เราไปกินอยู่หลังบ้านนะครับพี่ๆก็ นั่งก่อน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน นั่นนั่นนั่น เด้อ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  นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งเร็ว นั่ง ไม่ยอมนั่ง ต้องรอถึงจะนั่งนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอด adisornfamily เดี๋ยวไปเอาก่อนนะครับ จะไปเอาผ้าห่มนะฮะ เจอกันต่อไป นี่เมนูกับข้าวเราอยู่นี่ครับ กินข้าวนะครับ ไปล้างมือแล้วก็กินกับข้าวครับ